นี่นะครับผมได้มายืนอยู่ หม่องสะดุ้งใหญ่นะครับอยู่อำเภอ กู่แก้วนะครับ นี่ครับ เป็นภาพบรรยากาศ อุปกรณ์การหาปลาของอีสานบ้านเฮาครับ นี่ครับผมได้มีโอกาสมาให้ เอาภาพ บรรยากาศอีสานบ้านเฮาครับการหาอยู่หากินนะครับมาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันนะครับ นี่ครับผมจะพายางเข้ามาเบิ่งใกล้ๆครับ นี่ โอ้ สะดุ้งใหญ่ สุดยอดครับ อันนี้เพิ่นก็สิ เอาขึ้นไว้ซะก่อนนะครับเวลาน้ำมันไหลปลาก็สิหลายครับ ได้นี่เพิ่นบอกว่า เป็นปลาขาวหัวแข็งครับแล้วก็เป็นปลาขาวควายล้ำอย่างนี้แหละครับ ได้หลายครับความอุดมสมบูรณ์ของอีสานบ้านเฮา นี่นะครับนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับที่ อยู่ด้านหลังของผมเป็นสะดุ้งใหญ่นะครับอุปกรณ์การหาปลาของพี่น้องทั้งอีสานบ้านเฮานะครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องนะครับ ไปเรื่อยๆครับไปเบิ้งสะดุ้งใหญ่ อยู่บงนี้มันหลายครับ นะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศ บริเวณ รอบสองฝั่งนะครับ อยู่คลองบงนี้นะครับโอ้สะดุ้ง หลายครับ เป็นอีกมุมหนึงนะครับเพิ่นกำลังเอาสะดุ้ง ลงน้ำอยู่ครับ นี่นะครับเรื่องราวของสะดุ้งใหญ่นะครับยังมีอีกหลายแล้วก็ โอ้ ยาวนะครับของไผ่บางเนี่ยครับยาวลงไปถึงหนองหานพุ้นละครับ เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องนะครับไปเบิ้งเรื่อยๆนะครับจนไปถึงหนองหานครับผม เพิ่นก็ปลูกผักปลูกหญ้าไปความอุดมสมบูรณ์ครับโอ้เป็นตาอ่อนซ้อนครับ ครับนี่ก็สิให้พี่ให้น้องนะครับได้เห็นบรรยากาศ ไปเรื่อยๆนะครับเป็นสะดุ้งใหญ่ ที่อยู่คลองไผ่บางนี่นะครับเป็นโครงการโขงชีมูล โอ้ เป็นตาสะออนครับคุณ สะดุ้งใหญ่หลาย เพิ่นก็สิมีกระท่อมเอาไว้ถ้านั่งยกสะดุ้งนะครับ เป็นจุดเป็นจุดนะครับ นี่ก็จะเป็นอีกหม่องหนึ่งนะครับ สะดุ้ง นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นเรื่องราวนะครับของการยกสะดุ้งนะครับ อยู่ คลองที่ต่อไป ถึงหนองหานนะครับมีสะดุ้งใหญ่หลาย เพิ่นก็จะยก เวลาตอนเช้าตอนแลงนะครับ เพิ่นก็จะยกสะดุ้งขึ้นนะครับ เมื่อนี้ช่วงบ่ายๆอยู่แดดมันร้อนนะครับน้ำยังบ่ไหลก็ยังสิบ่มีปลาเพิ่นก็ยังบ่ทันได้ยกยังบ่ทันลงสะดุ้งนะครับ เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องนะครับ ไปเบิ้ง สะดุ้งใหญ่ตามเส้นทางคลองน้ำนี่ไปเรื่อยๆครับจนว่าถึงหนองหานนะครับ ไปกับผมครับ